ตำน้ำพริกหนุ่มจ้านี่ก็วันนี้ก็แม่มานะจ๊ะ ก็จะกินน้ำพริกหนุ่มนะคะทำน้ำพริกหนุ่มแล้วก็แช่แช่ข้าวเหนียวไว้ ข้าวเหนียว แช่ไว้ประมาณโลหนึ่งจ้ะ แล้วก็สิเอ่อ อบไก่เนาะ ย่างไก่นะจ๊ะ ย่างไก่ ไก่เขาซื้อมา ประมาณเก้าสิบบาท เทียม แม่ จะเอ๋ <laughs> แม่มาถึงก็กวาดบ้านให้แล้วจ้า <laughs> มาทีไรก็กวาดให้ทุกทีเลย <laughs> เก็บผ้า เก็บผ้าเก็บผ่อน ผ้าหนูนี่แหละ จะเก็บนี่แหละ เก็บผ้าก่อน ค่ำแล้วค่ำมืดแล้วเก็บผ้าดีกว่า ค่ำแล้วเก็บผ้า ยังไม่ได้เก็บผ้าเก็บผ่อนเลย นี่ก็จะใกล้หกโมงละ โอ้ผ้าลากดิน บุญมีจะไปไหน มาเลย มามา ทอดปลาหมอจ้าเพื่อนๆนี่ปลาหมอ ซื้อมา โลละห้าสิบบาท ก็อันนี้ไม่ได้ทอดเบิดจ้าไม่ได้เฮ็ดเบิดนี่ เฮ็ดแค่นี้ก็พอ ก็อันที่เหลือก็สิเอาไว้เฮ็ดที่หลังนะจ้า เป็นไงมั่งโอ้สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว เอาออกมาก่อน ตำพริกหนุ่มจ้าพริกหนุ่มพริกหนุ่มแล้วก็เจียวหมักเลนเจียวมะเขือเขือเทศจ้ะ สองอย่าง ตำแจ่วตาตำแจ่ว อันนี้ตำพริกหนุ่มจ้ะตำแจ่วแจ่วพริกหนุ่มพอดีคุณแม่บอกว่าอยากกินมาสั้น อ่าก็เลยตามใจจ้ามื้อนี้ ตามใจผู้เฒ่านะจ้ามื้อนี้กับข้าวตามใจผู้เฒ่า พริกหนุ่มแล้วก็ เอ่อย่างไก่นะคะ ไก่อบนะจ๊ะ แล้วก็ เอ่อเจียวมะเขือเทศข้าวเหนียว วันนี้เพียบพร้อมนะจ๊ะ จักอีหยัง เบิ่งดูพี่น้องฮ้อนคักเอ้า เฮ็ดฟ้าวๆนั่นนี่ พริกหยวกจ้ะ แกะเปลือกเรียบร้อยแล้ว หั่นแล้วก็ตำนะคะเพื่อนๆใส่ครก ผงชูรสนะคะ ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อย น้ำปลาค่ะ ก็เยอะเยอะเยอะจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ น่ากินไหมจ๊ะ อันนี้ตำน้ำพริกมะเขือเทศ ตำเกี๊ยวหมักเลน มะเขือเทศย่าง จะปอกเปลือกหรือไม่ปอกเปลือกก็ได้นะคะเพื่อนๆ ตามใจเลยจ้ะ ผู้อยากปอกเปลือกหรือบ่ปอกเปลือกก็แล้วแต่เจ้านะจ้าบัดนี้ก็ตำยั่วๆนะคะ ยั่วๆเบาๆนะคะ ไม่งั้นกระเด็นเข้าตา โอ้ย อันนี้ก็ ใส่อันนี้นะคะ ใส่ผงชูรสนะคะเพื่อนก็ แล้วแต่ชอบนะจ๊ะ ตามใจ น้ำปลาร้านะจ๊ะ น้ำปลานิดนึง ไม่ต้องเยอะ เยอะเดียว แค่นี้นะจ๊ะ เจียวหมักเลนจ้า หรือว่าแจ่วมะเขือเทศนี่เอง แซ่บนัวปะเนี่ย นี่จ้ะ หน้าตา เดี๋ยวฉันค่อยใส่ผักชีลงจักหน่อยนะจ๊ะ โรยหนาจักหน่อย ประมาณนี้นะคะ ทอดปลาหมอจ้า ปลาหมอ ปลาหมอ ปลาหมอหรือว่าปลาเข็งนี่เอง นี่ ทอดเหลืองๆจ้ะ ทอดเหลืองๆก็จะไปกินกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกหมักเลน เจียวหมักเลน หรือว่าน้ำพริกผงก็แล้วแต่ท่านนะคะเพื่อนๆ นี่ก็สุกแล้วมื้อนี้ก็มาทอดตามใจเมนูคุณแม่นะคะ เสร็จแล้วจ้ะ ทอดปลาเข็ง ปลาหมอ ปลาแพด เรียบร้อยแล้วจ้ะ